หลังพ่ายศึก โจโฉหลบหนีออกจากทัพ เร่ร่อนมาจนถึงบ้านของผู้ใหญ่ในตระกูล ญาติผู้นั้นแม้จะไม่ได้พบกันมานาน แต่ก็เปิดบ้านรับอย่างอบอุ่น ถึงกับเชือดหมูปรุงอาหารต้อนรับ ขณะนั่งพัก โจโฉได้ยินเสียงกระซิบจากในครัว จับมันไว้อย่าให้หนี เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมเสียงลับมีด หัวใจโจโฉเต้นแรง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาเชื่อว่าญาติของเขาคิดจะฆ่าเพื่อแลกกับรางวัล ในยามค่ำคืน โจโฉลงมือสังหารทุกคนในบ้าน ไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็ก เมื่อเปิดห้องครัว เขากลับพบว่าสิ่งที่ได้ยินเป็นเพียงการเตรียมอาหารธรรมดากับการพูดคุยของคนใช้ สายไปเสียแล้ว ชายผู้ให้ที่พักพิงกลับถูกตอบแทนด้วยความตาย โจโฉเอ่ยคำที่กลายเป็นตำนาน โจโฉเพียงกล่าวเสียงเย็น ถ้ายอมทรยศคนทั้งโลก ดีกว่าถูกคนทั้งโลกทรยศ